มีธรรมะ สั้นๆนะที่จะนำมาฝาก กัลยาณมิตรนะผู้ฝักใฝ่ในธรรม นะ เพื่อที่จะนำไป โยนิโสมนสิการแล้วก็ไปเพื่อปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นะเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายนะคลายกำหนัด นะ เพื่อความปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น และเพื่อที่จะออกจากทุกข์ นะ นั้นสิ่งที่จะนำมาเสนอในโอกาสอันดีนี้ก็คือ เรื่องของการรู้ นะการรู้มีเยอะแยะ นะรู้ทั้งทางโลกรู้ทั้งทางธรรม นะ แต่สิ่งที่จะนำมากล่าวนี้เป็นการรู้ ในเรื่องของทางธรรม นะ คือบุคคลเนี่ย อาจจะรู้ว่าสิ่งนั้นผิด อาจจะรู้ว่า สิ่งนั้นถูก อย่างนี้คือรู้ผิด รู้ถูก บุคคลบางคนอาจจะรู้ว่าสิ่งนั้นดี สิ่งนั้นชั่ว อย่างนี้เรียกว่ารู้ดีรู้ชั่ว บุคคลบางคนอาจจะรู้ว่านี่คือธรรม อันนี้คืออธรรม บุคคลบางคนอาจจะรู้ว่านั่นคือ กิเลส อาจจะรู้ว่านั่นคือไม่มีกิเลสนะอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่รู้ที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นนะแม้ว่าเราจะรู้สามารถแยกแยะได้ทั้งดีทั้งชั่วทั้งผิดทั้งถูกทั้งธรรมทั้งอธรรมแล้วเนี่ย แต่ถ้าบุคคลคนนั้นไม่รู้ตัว การไม่รู้ตัวคืออะไรก็คือการที่ไม่มีสติ ไม่มีสัมปชัญญะ นะ เมื่อไม่รู้ตัว นั้นไอการรู้ที่ผ่านมาทั้งหมดจะรู้ดีรู้ถูก รู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกรู้ธรรมรู้อธรรม มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าสิ่งที่จะมีประโยชน์ สูงสุด ก็คือการมีสติ นะ รู้สึกตัวทั่วพร้อม นะ ในสภาวะที่มีสติ นะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม จะเป็นสภาวะที่จิตนั้น เป็นกลาง นะ จิตที่เป็นกลางย่อมจะไม่ไหลไปในทางสิ่งที่เรียกว่ากุศล จะไม่ไหลไปในสิ่งที่เรียกว่าอกุศล ไม่ไหลไปในสิ่งที่เรียกว่าอภิชฌาไม่ไหลไปในสิ่งที่เรียกว่าโทมนัส จิตที่เป็นกลางสามารถ จะรู้เห็นความเป็นจริงของอารมณ์รูปนามกายใจได้ นะ เพราะฉะนั้น รู้อะไร นะทั่วโลก นะรู้อะไรเยอะแยะ รู้อะไรมากมาย แต่ถ้าไม่รู้สึกตัวนะการรู้เหล่านั้นก็คงจะไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นให้เรามาฝึกการมีสติสัมปชัญญะ พระพุทธองค์ ท่านเลยตรัสเอาไว้ว่า นะ ภิกษุทั้งหลายนะภิกษุจงมีสติมีสัมปชัญญะ เพื่อรอคอยการตาย นะและอีกพระสูตรหนึ่งนะที่พระองค์ตรัสไว้ใน บทท้ายของสติปัฏฐานสี่ก็คือมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นะนำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ นะ นี่คือธรรมะนะสั้นๆที่มีประโยชน์นะที่นำมาบอกกล่าวกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆ และมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญนะให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ